มาจ้าพี่น้องสายแล้วมื้อนี้มากินข้าวนำยายโจมจ้า หลังจากที่ สุดหนึ่งผ่านไปแล้วหลานชายกินอิ่มไปแล้ว บัดนี้ก็สิเป็น ตาของยายบัดนี้ <laughs> เป็นทีของยาย กินข้าวกับลาบหมูเหมือนเดิมพี่น้องจ้านี่ หลานชายมาแต่กรุงเทพยายก็เลยเฮ็ดกับข้าวลาบหมูสู่เขากิน นี่ ยายหลานยายที่ทำงานอยู่กรุงเทพ เดือนหนึ่งเขาสิได้มาเที่ยหนึ่ง เดือนหนึ่งก็สิได้ลามาเที่ยหนึ่งเที่ยละอาทิตย์ แล้วเขาก็กลับไปอีก ยายก็เฮ็ดกับข้าวสู่หลานกิน ยายก็ตักมาตาพ่อยายกินนี่แหละจ้ะ หั่นบักพริกใส่พร้อม ผักก็หลายพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อมีแตงมีถั่วมีกะหล่ำผักกาดหินพี่น้องนี่ จากสวน ใหญ่ไว้ไว้พี่น้องจ้า ข้าวเดียวก็ได้กินแล้ว ผักกาดหินบ้านเฮาล่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินข้าวเช้านำยายเด้อจ้า ถั่วยายก็กรอบกรอบ อืมมันมาใส่ แซ่บ มักนาวก็จากต้นสดๆหอมๆใส่ข้าวคั่วก็คั่วเองแซ่บ ผักกาดหินผักกาดหินผักกาดหิน บ่ได้ใส่ หยังยากผักนี่มันปลูกง่าย อ้วนอ้วน ทั้งหวานทั้งกรอบบักถั่วก็เลย คุ้มค่าอีหลี ได้เก็บกินมาตั้งแต่โดนแล้วมันบ่ทันวายจักเทื่ออยู่ ยายก็สิใส่ ฝุ่นใส่ ปุ๋ยให้เพิ่น อยู่เรื่อยรดน้ำเปียกๆโชกๆเพิ่นก็โอ๊ย แตกแขนงแตกดอก ให้ได้กินอยู่ตลอดพี่น้องจ๋า พอได้กินพอได้กิน ฮ้อนแต่เช้า ยายอาบน้ำเรียบร้อยแล้วฮ้อนหลาย แจ้งบ่นะพี่น้องเอ้ย ยายอยู่ในกระต๊อบมันก็อยากมืดจักหน่อย เป็นไปจั่งซั้นล่ะพอแล้ว ใช่แล้วครับ เมื่อวานก็ เป็นบุญผะเหวดเด้อ ไปเฮ็ดขนมเส้น ขนมจีน แล้วก็ปลาเผาจักสิกินหยังซะละ บุญประจำปีหมู่บ้าน บุญผะเหวดพะวัง เพิ่นแห่ผะเหวดอยู่ยายก็บ่ได้ไปนำเพิ่น ไปยากล่ะบะ ปีนี้ยาย ย่างเจ็ดสิบแล้วเด้พี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ เชื่อรึบ่เชื่อ <laughs> บ่แม่นสิบเจ็ดปีเด้พี่น้องเจ็ดสิบ <laughs> คือเขาเจ้าว่าเนาะ เฒ่าสิตายก็มาเฮ็ดคลิป ก็เฮ็ดไปซั้นแหล้ว เราได้เฮ็ดแล้วเราได้ตั้งช่อง เราก็เฮ็ดไป เราเราได้ขาย ของรั้วของสวนเราก็เลยตั้งช่อง ส่วนสิได้บ่ได้ ผ่านบ่ผ่านยายก็บ่รู้แหล้ว เฮ็ดไป คันสิเซาก็เสียดาย ผู้ติดตามก็หลายแล้ว สู้ซนต่อกันไปล่ะพี่น้องจ๋า ยามเวลายายเบิ่งของผู้อื่นก็ยายก็กดไลก์กด นั่นให้อยู่ ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง บ่ไหว กินข้าวกับลาบนำยายเด้อจ้า